สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็มีไพ่อยู่สี่กองเหมือนเดิมค่ะ กองที่หนึ่งเป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับพยากรณ์ทั่วๆไป กองที่สองเป็นไพ่สามก๊กนะคะ เป็นไพ่แนะนำ กองที่สามเป็นไพ่ออราเคิลเป็นไพ่แนะนำ กองที่สี่เป็นไพ่ยิปซีเป็นไพ่แนะนำเช่นกันค่ะ อาจารย์จะไพ่ที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะ มาดูว่าเหตุการณ์ในชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูไว้เป็นแนวทาง ดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงานในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกค่ะ สองเหรียญ สองเหรียญเป็นพลังงานของความไม่แน่นอน ไม่มั่นใจนะคะ ว่าการทำงานครั้งนี้จะอยู่ต่อหรือว่าจะออกนะคะ หรือไม่ก็นะคะ การลงทุนต่างๆอยู่ในช่วงของการหมุนเงิน ธุรกิจอาจจะลุ่มๆดอนๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นสองเหรียญ ใบต่อไปค่ะเป็น judgment นะคะ judgment นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงช่วงของวิบากกรรมนะคะ ถ้าเป็นไปได้อาจารย์ก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญทำทานเยอะๆนะคะ คนเราสะสมบุญเบิกบุญมาใช้นะคะ บุญของเราทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าเราไม่สะสมเพิ่มก็หมดไปได้เหมือนกันนะคะ ลองทำบุญดูบริจาคโลงศพหยูกยา ปล่อยชีวิตสัตว์ สวดมนต์ไหว้พระนะคะใส่บาตรตอนเช้าอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับตัวเอง ใบต่อไปเป็นสีไม้เท้าค่ะ สีไม้เท้านะคะ งานการของท่านจะเจริญรุ่งเรือง ด้วยการช่วยเหลือด้วยการดูแลของครอบครัวนะคะ หรือของญาติผู้ใหญ่ที่เคยคุ้นเคย อาจจะเคยมา อาศัยบ้านเรานะคะมาอยู่เป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเป็นเต้าอย่างนี้นะคะ ออยู่อาศัยอย่างท่านอาจจะเคย มาทำงานทางไกลมาจากที่อื่นถิ่นอื่นมาอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะก็มาอยู่ที่บ้านเราตอนนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็กลับมาช่วยเหลือเราก็เป็นไปได้นะคะไพ่ใบนี้ ใบต่อไปค่ะเป็นเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้านะคะถ้ามองทางด้านการงานท่านเป็นคนที่รับผิดชอบสูงนะคะเพราะเก้าไม้เท้านี่เป็นทหารทหารที่บาดเจ็บแต่ก็ยังยืนเวรยืนยามไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางนะคะเพราะว่าความรับผิดชอบความมีวินัยในตัวเอง อาจารย์จับเพิ่มนะคะ จับเพิ่มเป็นแฮงแมนค่ะคนเราถ้ารับผิดชอบมากๆก็เครียดนะคะไม่รู้จะไปทางไหนแบบไหนแล้วจะมีทางออกไหมนะคะใบต่อไปเป็น Tower ค่ะ Tower นี้นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะบางท่านอาจจะต้องออกจากงาน เปลี่ยนงานทันทีทันใดแบบไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าก็เกิดขึ้นทั้งนั้นที่ความจริงแล้วท่านเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะเป็นคนที่ทำงานดีแต่อาจจะเป็นที่ว่าหน่วยงานของท่านหรือบริษัทของท่านองค์กรของท่านไม่สามารถจะอยู่ได้เมื่อไม่สามารถจะอยู่ได้นะคะพนักงานก็จำเป็นต้องออกอันนี้เป็นช่วงของวิบากกรรมก็พอจะตีความแบบนี้ได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะท่านก็ยังมีครอบครัวมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลคอยช่วยเหลือเพราะว่ามีสี่ไม้เท้ากลับไปบ้านไปทำงานที่บ้านไปทำธุรกิจของบ้านก็มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้เหมือนกันนะคะเลือกทำในสิ่งที่ชอบเลือกทำในสิ่งที่ถนัดแล้วจะประสบผลสำเร็จค่ะ ต่อไปดูทางด้านการเงิน ใบแรกนะคะขึ้นสี่ดาบการเงินนิ่งมากเลยค่ะใบต่อมาเก้าเหรียญเก้าเหรียญนี่ถือว่าเงินก็โอเคนะคะหกถ้วยแล้วก็ Lovers นะคะ การเงินของชาววันเสาร์นะคะใบแรกสี่ดาบสี่ดาบการเงินช่วงนี้นะคะอาจจะนิ่งๆหน่อยนะคะฝืดๆเครื่องๆหน่อยแต่ว่ายังไงก็ตามใบต่อมาเป็นเก้าเหรียญหกถ้วย Lover นี้เป็นไพ่ดีทั้งหมดเลยนะคะก็คือสถานการณ์ที่มันนิ่งๆมันไม่ไปหน้ามาหลังมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะเก้าเหรียญนี้นะคะเป็นลักษณะของคนชอบสะสมท่านอาจจะมีทรัพย์สมบัติเยอะนะคะมีมรดกมีทรัพย์สินที่ท่านสะสมไว้เยอะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเพียรพยายามนะคะเหมือนอย่างหอยทากค่อยๆเดินค่อยๆไปแต่ว่ามีความมั่นคงต่อมาเป็นหกถ้วยหกถ้วยก็มีการดูแลมีการช่วยเหลืออาจจะมีคนรักหรือว่าคนที่ถูกอกถูกใจส่งเงินมาให้ใช้ Lover นี่ก็เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเงินใต้ใต้โต๊ะเงินที่ได้จากการพิศวาสเสน่หาก็เป็นไปได้นะคะโดยรวมแล้วชาววันเสาร์แม้ว่าจะหน้าที่การงานจะย่ำแย่ตอนนี้นะคะแต่ว่าท่านการเงินของท่านยังสามารถอยู่ได้ยังไปได้อีกไกลนะคะพยายามเอาเงินที่ท่านสะสมไว้เงินที่ท่านมีมาต่อยอดมาลงทุนมาทำอะไรใหม่ๆให้มันเกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผลนะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดค่ะ ใบแรกขึ้น Hierophant หกเหรียญ ห้าดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วย คนโสดความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยอะไรกับใครมากมายนะคะ พระสังฆราชนี้นะคะ บ่งบอกถึงจิตใจที่นิ่งสงบไม่ค่อยคิดอะไรแล้วนะคะ มองที่เรื่องการทำงาน มองที่การทำบุญก็ได้เลยหกเหรียญเนี่ย อยากดูแล อยากช่วยเหลือคนอื่น ไม่อยากวุ่นวายในเรื่องความรัก ใบต่อมาห้าดาบ ห้าดาบถ้ามีความรักเมื่อไหร่ก็เหมือนกับจะเกิดการทะเลาะ มีการขัดแย้ง เป็นรู้สึกว่าตัวเองโชคไม่ดี อาภัพรัก มันไม่ค่อยสมหวังก็ไม่อยากจะมีความรัก ใบสุดท้ายเป็นเจ็ดถ้วย ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยากมี ไม่อยาก ยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆในชีวิตของท่านนะคะ เจ็ดถ้วยนี้ใบนี้บอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีคนเข้ามาตลอดแหละนะคะ แม้ว่าท่านจะอยากนิ่งๆ ไม่อยากยุ่งเกี่ยว ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ก็มีจิตใจที่จะดูแลคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น เป็นการบุญการกุศลไป แต่ว่าความรักก็เข้ามาอยู่ดีค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ใบแรกนะคะเป็น The Moon ใบต่อมาค่ะเป็นเด็กถือดาบ สามไม้เท้า แล้วก็ Justice ค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน The Moon ความหวาดระแวงสงสัยค่ะ ช่วงนี้มีอะไรไม่สบายใจไหมคะ ช่วงนี้มีอะไรไม่เข้าใจกัน เพราะว่า The Moon นี้เป็นไพ่ของความสงสัยหวาดระแวง ไพ่กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ จะเดินหน้าก็ไม่กล้า จะถอยหลังก็ไม่กล้า คือไม่มั่นใจกับคนรักของเราว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขามีคนอื่นไหม บางท่านคิดมากไปกว่านั้นอีกว่าเขาโดนเวทมนต์คาถาโดนไสยศาสตร์ไหม มีมนต์ดำไหม รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้นะคะ ใบต่อมาเป็นเด็กดาบค่ะ เด็กดาบให้ระมัดระวังอารมณ์อย่าทะเลาะกันนะคะ สามไม้เท้ามีโอกาสที่จะเดินหันหลังให้กัน Justice Justice เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเอกสารสัญญาต่างๆ คดีความต่างๆ คนที่มีคู่นะคะ สถานภาพไม่ชัดเจน ท่านมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องเป็นราว บางท่านอาจจะลงทุนลงแรงทำนั่นทำนี่ด้วยกัน แต่ถึงเวลานี้อาจจะนะคะ อาจจะอยากเลิกจากการมีปัญหากัน ก็จะมาติดตรงที่สิ่งที่ทำด้วยกันมาอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็ท่านอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่แล้วเราคบกันมานานเราไม่เคยรู้เลยว่าคนของเราเขามีคนอื่นอยู่แล้ว เขามีคู่อยู่แล้วนี้ อยู่ดีๆเขาถือใบทะเบียนสมรสมาแสดงตัวตนก็เป็นไปได้นะคะ Justice ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ใบแรกขึ้น The World ใบที่สองเป็น Strength แล้วก็สิบไม้เท้า Knight of Pentacles อัศวินเหรียญค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ความสุข ความรัก ความอบอุ่น ความผูกพัน มีพร้อม ความมั่นคงนะคะ ถือว่าความรักของท่านสุขสมบูรณ์ดี ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าท่านหญิงก็อย่าไปแบบ บีบบังคับนะคะ หรือว่าอย่าไปอะไรกฎเกณฑ์มากมาย Strength นี่เป็นคนที่ชอบกฎเกณฑ์เป็นผู้นำนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้นะอาจจะทำให้ท่านชายรู้สึกว่าท้อแท้ใจหรือว่ารู้สึกเหมือนกับตัวเองด้อยค่าไปก็ได้ พยายามให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ การที่จะอยู่ด้วยกันได้ก็คือต้องให้เกียรติกันและกันค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับสุขภาพ สุขภาพขึ้นสองดาบค่ะ สองดาบระวังปวดตานะคะ ตาสายตาไม่ดีแล้วอาจจะเป็นไมเกรนได้ปวดไหล่นะคะ สุขภาพก็ถือว่าช่วงนี้ให้ดูแลสุขภาพหน่อยค่ะ ต่อไป โชคลาภ โชคลาภขึ้นราชินีถ้วย ถือว่าโชคลาภดีนะคะ ขึ้นราชินีถ้วยมีโชคมีลาภนะคะ ท่านจะได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีๆค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูเลขนำโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์เลขนำโชคของท่านมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ใบแรกนะคะ The World ค่ะ เป็นเลขสองกับเลขหนึ่งใบต่อมาเป็น Lovers เลขหกแล้วก็ Hangman เลขหนึ่งกับเลขสองค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีเลขสองเลขหนึ่งเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งเลขสองค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะเปิดไพ่แนะนำจากไพ่ ออราเคิลนะคะ ว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำอะไรกับท่านบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ ใบแรกเป็น The Sun The Sun ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ความอบอุ่น ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แสงอาทิตย์นี้เป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์ ความสว่างไสวนะคะ ช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีปัญหาเจอปัญหาโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ น้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยกำลังหางาน หรือว่าจบมาปีสองปีช่วงนี้ยังไม่เป็นหลักเป็นฐาน หางานที่มั่นคงไม่ได้ ท่านกำลังจะเจอข่าวดีนะคะกำลังจะพบสิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ ต่อไป on tie up on tie up หมายถึงสิ่งที่ผูกพันผูกมัด อะไรที่เรายึดติดมากเกินไปก็แกะออกบ้างนะคะ ทีละเปราะทีละเปราะเผื่อว่าเราจะเจอสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามา อย่าไปยึดติดยึดมั่นมากเกินไป ที่เราคิดว่ามันดีแล้วมันเหมาะแล้วสำหรับเรามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ ใบต่อไปเป็น journey นะคะ journey เป็นการเดินทางนะคะ เรานะคะชีวิตของคนเราคือการเดินทาง การเดินทางอาจจะทำให้ท่านโชคดี ได้รับข่าวดีได้สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กค่ะ ไพ่สามก๊กนะคะ แนะนำท่านดังต่อไปนี้ค่ะ ใบแรกนะคะ ขึ้นประมาทค่ะ ประมาทการทำอะไรก็ตามนะคะ ที่เราเห็นว่ามัน เป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ละเอียด ไม่ได้รอบคอบ ไม่ได้พิถีพิถันพอ ด้วยความประมาทอาจจะนำความเดือดร้อนนำความผิดหวังเสียอกเสียใจมาให้ท่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทนะคะ ใบต่อมาไม่รู้กาลเทศะค่ะใบนี้นะคะบ่งบอกนะคะเป็นการเตือนว่าจะทำอะไรก็ตามให้คิดหน้าคิดหลังดีๆนะคะ การที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปทำอะไรแบบไม่คิดอาจจะก่อเกิดความผิดพลาดในชีวิตได้ค่ะ ใบสุดท้ายเป็นมือที่มองไม่เห็น มือที่มองไม่เห็นนี้เป็นเหมือนไพ่จะเตือนว่าเราอาจจะมีภัยอันตรายที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อาจจะอยู่รอบๆเราเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวไว้ด้วยนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจสำนวนนี้ก็ยังใช้ได้เสมอค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ